แม่หันหน้าทางไหน
มาเป็นมาเป็นหน้าม้า
อ๋อหน้าม้า
ไม่รู้จำไม่ได้
เออเอาเลยไปเลย เดี๋ยวใจเย็นๆ ได้ได้
เก็บตะวันที่เคยส่องมา เก็บเอามาเก็บไว้ในใจ เก็บพลังเก็บแรงแห่งแสงยิ่งใหญ่ รวมกันไว้ให้เป็นหนึ่งเดียว เก็บเอาการเวลาผ่านเลย สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น เจ็บแค่นั้นมันคงไม่ตาย ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้า งดงาม หากตะวันยังเคียงคู่ฟ้า จะมาสิ้นหวังทำไม เมื่อพรุ่งนี้มีให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันสาดแสงแร ส่งให้ฟ้า ยังเคียงคู่ฟ้า จะมัวมาสิ้นหวังทำไม
เมื่อยังมีพรุ่งนี้ให้เดินเริ่มใหม่ มันคงไว้ดังเช่นตะวัน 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 ขอบคุณค่ะ
วันนี้คงเก็บไปได้เยอะเลยค่ะ เพราะตะวันข้างนอกน่าจะ สี่สิบ องศา แล้วก็เป็นที่บอกแล้วนะคะว่าถ้าชุดสีม่วง ออกมาสามสาว แปลว่าเวลาการแสดงของเราใกล้จะจบลงแล้วนะคะ พอชุดสีม่วงออกมาใกล้ถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกสักประมาณ สามสี่ เพลงนะคะ เราก็จะต้อง